โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการ เพิ่มไลค์ต่างชาติของ Facebook นะครับไลค์โพสต์ต่างชาติของ Facebook นะ ใครที่ต้องการปั๊มนะครับ ก็ให้มาที่หน้า Google ได้เลยครับ ก็ search คำว่า LikeKM นะ ไลค์ขีดเข็มนะครับผมนี่เราก็จะเจอ LikeKM ด้านบนสุดนะครับ ก็ให้ทุกคนคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ หลังจากเราเป็นหน้าเว็บไซต์แล้วนะครับ ก็ใครยังไม่สมาชิกนะครับ ก็สามารถกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับดูนะ แล้วก็กรอกข้อมูลตามที่เว็บไซต์แจ้งนะครับ ชื่อผู้ใช้ อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เขาให้เลือกจักรยานเราก็เลือกจักรยานได้เลยนะตรงนี้นี่นะครับ นี่นะแล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ ส่วนนี้ หลังจากเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่มาใส่ใน2ช่องนี้นะครับ แล้วก็จดจำรหัสไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะ กดเข้าไปแล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับนะ แล้วตามเว็บไซต์ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนไปดูคำว่าหมวดหมู่ตรงนี้นะครับ กดเลือกหมวดหมู่รอบหนึ่งครับ แล้วก็จะมีหมวดหมู่ให้เลือกมากมายนะ ตรงนี้ Facebook IG TikTok นะครับ YouTube นะ ก็สามารถเลือกหมวดหมู่ได้นะครับพวกนี้นะ ผมจะเลือกเป็นตัวแนะนำแล้วกันนะ Facebook บริการดีที่สุดนะครับ กดเข้าไปนะ แล้วก็เลือกบริการอีกรอบนะ จะมีพวกถูกใจโพสต์ เพิ่มผู้ติดตาม Facebook ส่วนตัวนะครับ ไลค์เพจผู้ติดตามแฟนเพจ คอมเมนต์อะไรก็สามารถเลือกดูได้นะครับ ผมจะเลือกเป็นตัวแรกนะครับ 40 บาท เอ้ย 48 บาทต่อ 1,000 ไลค์เลยนะ ถูกมากนะครับ ตัวนี้แนะนำเลยนะ ในส่วนของคำอธิบายนะครับ ขอให้ทุกคนอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งนะครับ ตรงนี้จะได้ไม่พลาดกันนะ ในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้ไปที่หน้า โปรไฟล์เฟซของตัวเองได้เลยครับ แล้วก็เลือกโพสต์ที่เราต้องการปั้มไลค์โพสต์ไหนครับ ผมจะเลือกเป็นโพสต์นี้ครับนะ ให้ทุกคนเช็คก่อนนะครับ ว่าโพสต์เราเป็นสาธารณะหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะของผมก็เป็นสาธารณะเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้กดเรียบร้อยไป แล้วก็กดตรงเวลานะครับ รอบหนึ่งนะ แล้วก็จะเจอลิงก์ด้านบนสุดนะครับ ให้ทุกคนคัดลอกมาได้เลยนะครับ นี่นะ คัดลอกเสร็จเอามาไว้ส่วนของลิงก์ได้เลยนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยง่ายๆนะ ส่วนปริมาณนะครับ ผมจะ test สักขั้นต่ำคือ 100 นะ สูงสุดคือ 3,000 เลยนะครับ ผมจะ test สัก 100 ไลค์พอนะครับ 100 ไลค์ต่างชาตินะครับ 100 ไลค์ก็ 4 บาทเท่านั้นนะครับ ถูกมากนะครับ ตัวนี้ ผมก็สั่งซื้อเลยนะ แล้วบอกว่าคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ รหัส 3608 นะ ก็ให้ทุกคนไปที่โปรแกรมสั่งซื้อได้เลยนะครับ แล้วก็เช็ครหัสอีกรอบนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เนี่ยฮะนะครับ 3608 นะครับ รหัสของเราก็ให้มาดูได้เลยครับสถานะก็รอดำเนินการอยู่นะครับ ก็ให้ทุกคนรอไป จนกว่ายอดจะขึ้นนะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นให้เองนะ ในส่วนของนี้นะครับ ในส่วนของเครดิตนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เติมเงินนะครับ ก็สามารถคลิกไปที่เติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกช่องทางที่ต้องการเติมเงินนะครับ มี 3 ช่องทางให้เลือกนะ สแกน QR Code True Money Wallet นะครับ แล้วก็ซองอั่งเปานะครับ ใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริการทั้งหมดของเว็บไซต์สามารถเช็คได้ที่นี่นะครับ จะมี rate ราคาขั้นต่ำสูงสุดบอกทุก บริการนะครับ ก็ให้ทุกคนมาสามารถมาเช็คได้ตรงนี้นะ ติดต่อแอดมินนะครับ สามารถติดต่อแอดมินผ่านหน้าเว็บได้เลยครับ หรือว่า ticket นะตั๋วนะครับ ใครที่ยอดไม่ขึ้นเติมเงินไม่เข้าก็สามารถแจ้งแอดมินได้ 24 ชั่วโมงนะครับ ใครที่ยอดไม่ขึ้นนะครับ ก็อย่าลืมใส่เลข การสั่งซื้อไว้ด้วยนะครับ หรือว่ารหัสตรงนี้นะจะมีบอกนะครับ นี่นะ เอารหัสตรงนี้แจ้งแอดมินไปด้วยนะครับ จะได้ตรวจสอบได้นะครับ ผมไปดูสักรอบว่าไลค์ต่างชาติจะขึ้นไหมครับ ยังไม่ขึ้นเดี๋ยวผมจะตัดมาตอนที่มันขึ้นเลยนะครับ ครับผมก็ไม่ถึง 2 นาทีครับ ไลค์ต่างชาติก็กำลังทยอยขึ้นเรียบร้อยนะครับที่ครับ นี่นะ 31 32 ก็ทยอยขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ 39 แล้วนะ นี่นะครับ นี่นะกำลังขึ้นนะครับ ก็สามารถดูได้เลยนะ ไม่ถึง 2 นาทีนะครับ ยอดก็ขึ้นแล้วนะครับ ไวมากนะครับของเว็บนี้นะ ใครที่สนใจเพิ่มไลค์ต่างชาตินะครับ หรือว่าจะปั้มไลค์ ต่างชาติของ Facebook นะครับ ไลค์โพสก็สามารถค้นหาคำว่าไลค์เคมใน Google ได้เลยครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวกัน สวัสดีครับ